ครับสวัสดีครับอยู่กับพวกผมครับช่อง Smurfs ออนทัวร์ นะครับวันนี้เราจะออกเดินทางไปทริป ภูผาม่านกันนะครับ ทริปจะเป็นยังไง วันนี้เราจะ เดินทางกันด้วยเวสป้านะครับ ติดตามชม ไปครับ
ฮ้อนแห้งเลยพี่ครับ
กระเป๋าอ่ะ เอายึดเอาไว้ต้องกับพี่โจ
ขาไปกูไปมึงไปตัวไปพุ่งไปเด้อไปยึดท้ายให้เราเก็บโทรศัพท์
โอ้ปลาของเยอะแท้สมโนฝึก
เจ้าไปขี่วนขึ้นมาเก็บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาตาบอกก่อน เจ้ายึดตาตา
เอ๊ะ ไปนะ
เออ
เอ็มีแบงค์ร้อยไหม
ไม่มีแล้วป่า
ไม่ได้เอา
ไม่ยังไม่ป่าไม่เลย
อะไร ไม่ไม่ไม่กูยังไม่กดตังมา
ไม่ราคานี่เหรอครับ
อะไร
ค่าที่ไปเหรอ
ค่าที่ไปเดี๋ยวค่อยว่า นัดมีเงินสดบ่ยืมกัน มันได้บ่ได้กดมา มาหน่อยเดียว
เลยหาสิ
พี่บ่เออมา ไปไปแวะจดกดอยู่นี่ก่อน
ไกลๆเนี่ยเป็นตำบล
ครับตอนนี้อยู่กับพวกเรา Smurf ออนทัวร์ <laughs> เดินทางต่อครับ จุดมุ่งหมายของพวกเราอยู่ภูผาม่าน ตอนนี้ยังไม่ถึงไหนเลย หิวข้าว
ว้าว
นี่เดินนักเดินทางเรากำลังจะเป็นบ้าแล้วครับ ไงบ้างครับ
ร้อนครับ ร้อนที่เฮียเลยครับ เฮ้ยไม่ขีดตาปะ
ได้อีกกี่กิโลครับกัปตัน
ประมาณ หกสิบโล
หกสิบโล
ตอนนี้เรารอ แพนด้า
แพนด้า
รถบ่ติดอีกแล้วว่างั้นนี่
ฮะ
รถบ่ติดอีกเหรอ
ฮะ ตอนนี้เรามาถึงไหนแล้วครับ
ผานกเขาครับ
แล้วผานกเขาเหรอ
ผานกเขาอยู่ไหนไม่รู้ครับเพราะว่าไม่ใช่นกเรา
ก็ก็นกเขาอะครับ
Hello what the fuck มันคืองานกันแต่ว่า
ว่าตันกันนี่
อย่าว่าขั้นของข่อยก็เปลี่ยนซะเด้อ
อ้าตัว ไอ้มันขับไปแมวก็ชนหรอก เกียร์ว่าวะ ตอนนี้เรามาถึง จุดที่พักกันแล้วนะครับ ที่ หลงเขาคาเฟ่ คือที่เราจะ แคมป์แล้วก็กางเต็นท์อยู่ อยู่ตรงนี้นะครับ ที่เราจะกางเต็นท์แล้วก็แคมป์กันครับคืนนี้ เราจะนอนกันที่นี่
ใช่แล้วครัช สางยาอยู่นั่นสวัส
มันเนี่ยออกอยู่อืม
ไข่ปลาคาเวียร์ ของยาบอ
นี่จะมันเหรอ มันก็เป็นมัน
มันคือบ่เสียบปลาเกียวนี่อีก ใส่เหล้าหลายโพดบ่วะ
อันนี้ก็มันติดก่อน
บ่เกี่ยวดอก
อันนี้มันได้ยังก่อน
ลิ้นมันเปลี่ยนไปกินน้ำจิ้ม
หมดแก้วว่าพี่โจ๊กช่วงใหม่พี่
นี่ตรงนี้
ไง
อืม เส้นก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เออ มัวแล้ว สมซ้ำ ได้ฝากมันนอนฉันคงสีมูลเชื่อมมูลสีคราม
บักนี่คือกัน บอกแล้วอย่าเก่ง ครับตอนนี้เรายังมีคนขี้กระตึกดากอีกคนหนึ่งครับ สุบ
หมอน เอาเนี่ยอื่นไปหมุน
สุบท่านอน คนเก่งประจำ ตอนนี้เรา เดินทางขึ้นน้ำตกกันนะครับ น้ำตกเอ่อซัมฮกของภูผาม่านครับ ใช่ไหม ไป
น่าจะใช่ครับพี่ชาย
อีกไม่ไกลครับ หนึ่งจุดห้า กิโลเบาๆ กับระยะทาง ที่
โคตรไกลกับคนเสมอ
ที่สุดยอดมาก
ให้ไว้ไปก่อนเลยครับ
เอาอีกไปเด้
ไปยิดไปก่อนแล้ว
ไปก่อนแล้ว
เอาบ่
อีไทย อีไปก่อนท้องอีกมันบ่
ผมฝากผมฝากเดินน้ำได้ได้
ให้ลูกน้องเคลียร์
บักได้พากูกินสวัสดแจงมึงเกียกูเลย
ไหนอะ